ส่งท้าย2ส่งท้าย3เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อคีวอทอส ถ้าเห็นหน้าเมื่อไหร่กูจับเข้าคุกอย่างเดียว ไอ้คายะนะ ละครังดังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วชะเง้อหา เห็นโยคีขี่ลุงแต่ต้นมาเฮ้ยหลายคนจำสุสาครได้ปะไอ้บทเนี้ยคือสุสาครนะ สู้ๆนะคน เอ้ยไม่รู้เลยสักข้อเลยไม่รู้เลย เพิ่งพาโครู้ไปว่าคอเกรงใจคอตัวเองโอ้โหพอทุกคนก็ไปช่วยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้อ่านหนังสือสอบเลยนี่ ตอบไปเลยตอบไม่ได้เลยสักข้อแต่มันก็คงไม่อะนะไม่หรอกมันต้องเปล่าประโยชน์แน่ๆเลยพยายามไปกี่ครั้งก็เท่านั้นแหละมันนี่มาข้อสอบอัตนัย เรียบร้อยฮะ ข้อสอบข้อเขียน ปรนัยกามั่วอัตนัยว่างเปล่าปามพาม <laughs> โอ้โหนี่สินะงั้นก็คงขยายเวลาชมรมพัฒนาเรียนเสริมมาสิ ไม่มีใครอ่านหนังสืออะ เพราะว่าวุ่นวายหมดอะ งั้นก็กลับดีๆนะซัดจัง แต่ ไม่ต้องคิดมาพูดอะไรไร้สาระหรอกนะจะหยุดค้นหาตัวเองกลางคันได้ยังไงแฮ่ๆก็ใช่นะคะจะยอมแพ้ระหว่างทางได้ยังไงฮิโยริกอกาลาเอเลียสเธอไม่ใช่ฮิโยริ เธอคือยูเมะตั้งแต่นี้ไปเธอคือยูเมะ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกซัดจัง มีหลายเรื่องที่ต้องทำอ่ะแล้วก็อยากจะเอาไปเห็นอีกมากมายด้วยล่ะ แอเลียสมันก็หนีหัวซุกหัวซุนอ่ะตอนนี้ซัดจังไม่ใช่เด็กน้อยที่เรามาต้องดูแลนะไปเถอะ เข้าใจแล้วโอ้ย ทำงานเหมือนเดิมตื้อๆผู้ว่าจ้างฉันเองน่ะแกบอกกันน้องรีบมาทางนี้เลย ต้องไปลงโทษเจ้าพวกนั้นให้ได้ครั้งนี้ขาดงานกันไปนานคงต้องทำใจฟรีๆอีก56ชั่วโมงละ ว่าไง56ชั่วโมงเลยเหรอใช่เจ้าพวกนั้นนี่นะทำไมหน่วยรับจ้างสารพัดถึง อะไรกันอะรีบมาทางนี้เร็วถ้าจะจัดการพวกนั้นน่ะค่าแรงค่าต่ำแล้วกันถ้าอยากได้งานฉันจะรีบมาตามเร็ว เข้าใจแล้วจะไปเดี๋ยวนี้เลย อ๋อควันหลงควันหลง ทุกคน งานเข้าดีจัง ติดต่อมาบ่อยๆนะคะหัวหน้า ไปดีมาดีนะซาจัง ทำไงได้หนีหัวซุกหัวซุน เธอคือยูเมะไม่ใช่ฮิโยริ รักษาตัวด้วยนะหัวหน้า อีก3คนก็น่าจะบรรจุเข้าสู่กองกำลังแอเรียส นี่เชลิกาจังลูกขออีกชามนะ อะไรจะเบิ้ลเหรอ ครั้งนี้ชิโรโกะจังเจอศึกใหญ่มาต้องกินเยอะๆสิแต่ฉันอิ่มแล้วนะ ไม่หรอกชิโรโกะจังยังกินต่อไปได้อีกลุงลำบากมาแค่นิดหน่อยก็รู้สึกว่าน้ำหนักลดเลย น้ำหนักลดเลยเพราะงั้นชิโร่จังที่ลำบากมาก่อนต้องกินเยอะๆเข้าไปอีก ไอ้กินมันก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเงินจ่ายราเมงมันจะพอหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาบัตรของรุ่นพี่โนโนมิดิไม่มีแฮะงั้นก็หักค่าจากค่าจ้างเชลิกาจากก็แล้วกะ ว่าไงนะพูดอะไรเร็วเลยเฮ้ยอย่าทำแฟนผมโกรธนะลุงโฮ master ขอสั่งเพิ่มอีกชาม ก็ได้ครั้งนี้ทุกคนเหนื่อยกันมามากเป็นเจ้ามือให้เองเว้ย ราเมงชามยักษ์พิเศษคนละชามไปเลยว่าไงนะ master งั้นวันนี้ก็ขาดทุนนะดิ master ใจดีจังเรากับพวกเราอ่ะจะทานแล้วนะคะแต่ยายพวกเราต้องจ่ายเงินอ่ะไม่หรอกไม่เป็นไรกินให้อิ่มเหอะ สักพักไปขอตังครู งั้นพวกเราจะทานได้หน่อยเลยนะคะ <laughs> ชิโรโกะบอกท้องกูอืดแล้วเชลิกะจะมากินด้วยกันหน่อยสิ เชลิกะไม่กินด้วยลุงคนนี้กินข้าวไม่อร่อยหรอกนะเออพูดอะไรแปลกๆเรื่องทำงานอยู่ ไม่เป็นไรหรอกหนูวันนี้เราไม่ค่อยยุ่งกันอยู่แล้วด้วย งั้นก็พักหน่อยดีไหมอ่ะ เซริกะจังนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้บางทีข้างๆก็พอ ยาย เซริกะไปนั่งตรงไหนอ๋อข้างชิโรโกะหรือว่าข้างนาโนมิ การเลือกครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากเลยนะคิดให้ดีๆ <laughs> เซริกาบอกโอ้ยว่าฮะไม่ได้บอกว่ามีตัวเลือกให้นั่งตักลุงนะเงียบไปเลยครั้งนี้จะนั่งตรงนี้แหละลูกพี่โฮชิโนะจะได้เลิกพูดมากสักทีเกินไปแล้ว <laughs> ยุคนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีอยู่ <laughs> ถ้างั้นขอนั่งข้างๆลูกพี่โฮชิโนะว่างือขอนั่งข้างๆมั้ง แบ่งกันนะข้างหน้าข้างหลังอะไรเดี๋ยวช่วยด้วยลุงถูกล้อมด้วยเด็กไฟที่น่ากลัวแล้ว <laughs> แบบนี้แล้วก็ ภาพออกมาน่าจะน่ารักน่าดู เอาล่ะ ถึงแล้วพาน่าจะได้ไปที่นี่คือบ้านของพาน่า ค่ะ ถ้างั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวนะลูกพี่ ไม่ใช่พาน่าสั่งมาถึงที่นี้ต้องพูดอยู่นี้สิ ประโยคนั้นเหรอค่ะใช่แล้วถ้าอยู่ที่นี่ก็ต้องพูดว่ารู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเราต้องพูดแบบนั้นด้วย อ่าฮะค่ะ อุ้ยจ้อง เอาล่ะรีบๆเข้าเถอะพาน่า พาน่าบอกเลิกละกลับมาแล้วค่ะรุ่นพี่ <laughs> มีคนเขิน พบคนเขินครับ 9:20 น.กับ 74% หลังจากผ่านอะไรเหตุการณ์ร้ายๆมา ตัดมาที่เราน่าจะแบบนอนซมอยู่มั้งไม่น่ามีหรอก อันนี้ไม่น่าใช่แซงทำทาวเวอร์ขอบคุณที่ทำงานนะคะรุ่นพี่ ขอบคุณที่ทำงานหนักนะคะหัวหน้าฝ่ายไกลเกลี่ย ค่ะคือว่า ไม่หรอกอายุมุจะขออยู่แค่เงียบๆจนถึงวันลงมติไม่ไว้วางใจ ฉันต้องทำให้อายุมุมาต้องมาเดือดร้อนไม่ได้อีก เดือดร้อนอีกอะไรล่ะคะเฮ้แบบนี้เกินไปละลูกพี่ลินพวกเราลำบากมาถึงขั้น เกือบถึงชั้นอวกาศกันมาเลยนะเว้ย โมโม คราวนี้พยายามหนีก็เถอะแต่มันนึกมาแบบนี้แล้วฉันต้องมาดูแลลูกพี่ดีนะดิ ฉันก็เห็นด้วย อายุบูโบกะพอขี้แล้วฉันยังไม่ได้บอกทุกคนเลยนะ วอแหวนสอสลาสอบบริสีขอบคุณที่อยู่ข้างๆฉันมาตลอดเลย ลูกพี่ หาลูกพี่ลินโค้งแบบ90องศาพวกฉันเหรอเนี่ย แบบนี้ลางไม่ดีแน่เลยต้องมีอะไรผิดพลาดเกิดอะไรพิบัติอย่างก็คือนั่นโมกา จะคอยแต่สร้างความลำบากให้อยู่เรื่อยอะต่อไปรบกวนด้วยนะ ค่ะฉันต่างหากที่รบกวนรุ่นพี่อะ ก็นะทำไงได้รบกวนด้วยละกัน อันนี้น่าจะเป็นสำนักแซงทำทาวเวอร์ชั่วคราวมั้งอยู่ชาเล่ชั้น3 <laughs> อ๋อจริงสิมีจดหมายมาถึงรุ่นพี่ลินอะ จดหมายเหรอเอาไปวางที่โต๊ะรุ่นพี่ละมันไม่ได้จ่าหน้าว่าใครส่งมาแต่เราเปิดเดิมมันเป็นจดหมายธรรมดาฉันไม่ได้อ่านเนื้อหาข้างในหรอก ค่ะไว้อ่านดู มันจดหมายใครดูหน่อยสิ ตัดมาที่ชาเล่ ฮ่าฮ่าไม่ได้เจอกันนานนะครู สวัสดีนิยะ กำลังเปิดโน้ตบุ๊กเลย ผลงานข้างใหญ่ของชาเล่คราวนี้ต้องบอกว่าเป็นฉากที่ตาตึงใจเลยนะประทับใจมากขอบใจนิยะนิยะเองก็เก่งมากเลย ความจริงที่ฉันติดต่อมาไม่ใช่เรื่องใดหรอกคุณครูเรื่องนี้มันค่อนข้างสนุกไม่ดีค่อนข้างสำคัญสำหรับฉันอะ เรื่องอะไรว่ามา ข่าวลือที่ว่าคุณครูวิ่งล่อนจ้อนไปทั่วทุ่งเลยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ ไม่อะไม่จริงเลยอะเรื่องเข้าใจผิดอะ แปลกนะคะมีเห็นพญาครูหอบแท็บเล็ตที่ลากไปเป่าได้ไปด้วยฝุ่นและเถ้าถ่านแล้ววิ่งเข้าไปในที่คนรวมตามด้วยรอยยิ้มแบบสดใส ค่ะเพื่อรักษาเกียรติครูไว้ฉันว่าไม่ควรขุดคุยเรื่องนี้อีกแล้ว ติดต่อเพื่อมาถามเรื่องนี้จริงเลย เพราะว่าจังหวะที่เราตกมามันต้องอะไรสักอย่างแน่นอนเลย ไม่ใช่ละคะจริงที่จริงพวกฉันติดต่อมาก็เพราะข่าวลือจากชมรมวิจัยศาสตร์นินจา คุณครูอาจจะอยากทราบแล้วครับว่าชมรมวิจัยศาสตร์นินจา กลับมาอย่างปลอดภัยกันละพวกนั้นได้เจอกับรองหัวหน้าเฮียกาเลรันละแต่ยังยืนยันไม่ได้คนที่ชื่อคุซุโนะฮะหายไปจริงๆหรือเปล่า แต่ก็ได้จดหมายที่เขียนโดยคนที่อ้างว่าคนคุซุโนะฮะมาถึงไม่รู้ตัวจริงเปล่าแต่เป็นจดหมายที่เห็นครูจะใช้เลยโดยตรงมันอาจจะเป็นเรื่องจริงคำลวงก็ได้ใครไม่รู้ จะไม่ได้อ่านเนื้อหาข้างในแต่คิดว่าคุณครูน่าสงสัยจะส่งไปให้บัดเดียวนี่ ขอบใจ หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์บ้างนะไว้คราวหน้าเรามาแวะเขตปกครองตนเองเฮคิยาโคมานะครู เราจะใกล้จากเทศกาลสนุกๆกันละ อ่านจดหมาย ที่นิยะส่งมาให้โอเคส่งมาทางอีเมล เปิดดูสิ ได้ยินมาว่าตามหาฉันหรอคุณครูเอโทนี่สตูดิโอไม่ต้องไม่สิต้องบอกว่าวางแผน จะมาตามหาถึงจะถูกเอาไปว่าฉันขอสรุปเลยแล้วกันนะ คนที่กลับตาลปัตรด้วยฤทธิ์ของศีรษะนะไม่มีวิธีไหนในโลกใบนี้จะให้กลับมาเป็นดังเดิมได้หรอกมันเป็นกฎของโลกไม่ต่างอะไรเราสามารถฟื้นคืนชีพคนตายได้ แต่ว่าหากต้องการใครสักคนแล้วก็ คุณซื้อนะฮะเป็นแมวเหรอตามหาฉันให้เจอดิคุณครู อย่าท้านะ ทางงับปุ๊บทางงับศัตรูปุ๊บ ครูกัดไม่ปล่อยนะลูก จดหมายฉบับนี้สิ มันจดหมายอะไร ไม่จ่าหน้าซองบอกผู้ส่งด้วยขอดูเนื้อหาข้างในหน่อยละ ไม่ใช่ของคายะนะ ถ้าคายะได้ตามถึงได้เลยนะถึงลินจัง นี่มันลายมือนี้มัน อย่าบอกนะว่าประธานองค์การนักเรียน นั่นไง เผยหน้ากันซะที ดีจ้า กลับมาที่คิวทอสด้วยเขาจะเปิดประชุมสภาสามัญกันแล้ว <laughs> ปลุกกันแล้ว พาหน้าปราสาทกับกล่องแฮซิดิมแล้ว งอ ได้รับบัตรประจำตัวบัตรผู้ใหญ่ของเพนาพาเทสแล้วแต่กลับเพิ่งไปหน้าเริ่มเกมเฮลเย่ แต่ว่าผมปลุกพาหน้าจังแล้วเย้ ถือว่าเล่นจบหรือยังวะไม่รู้ <laughs> ได้รับบัตรประจำตัวของผู้ใหญ่ของเพนาบาเทส อ๋อไอบัตรเก่าอะนะที่เราเอามาขยี้แล้วได้เพชรกูว่าเก็บไว้ดีกว่าถือว่าเป็นความทรงจำแห่งการเสียน้ำตาครั้งแรกของเกมนี้ ถือว่าซึ้ง กินใจอยู่กันกับนี่ไงเอ้ยเฮ้ยนี่มันฉากเริ่มเกมนี่มา เอาวะ เฮ้ยดี stream ปุ๊บคนดูตกกระจายเฮ้ยไปปลุกพาหน้าแล้วเหรอใช่กูปลุกพาหน้าแล้ว <laughs> กูปลุกพาหน้าจังแล้วจ้ะ ผมจะใช้อันนี้ไปตลอดเลย จนกว่าชีวิตจะหาไม่เลยแหละบอกให้ ใช้ไปตลอดอะอินดี้ไม่มีอะไรหรอก รู้สึกมันมนมนผมชอบสีมันดำดำมันทำมึนทำมึนมนมนโทนหม่นหม่นหมองหมอง ชอบประมาณนี้ ความหม่นหมองในชีวิต <laughs> กำลังวิเคราะห์ทรัพยากร ไม่เป็นไร ผมเอาฉากนี้นี่แหละอินดี้ดี ไม่คิดอะไรทั้งนั้นอินดี้ ถือว่าเป็นการปลุกพาหน้า หลังจากนี้ไปก็มีทั้งอาโรนาและพลาน่าจังแล้ว ถ้ามาก็อาจจะเจอพลาน่าหรืออาโรนาเพราะฉะนั้นเจ้าของ ช่องก็จะไม่มีอยู่แค่คนเดียวแล้วนะฮะ ประธานองค์การนักเรียน ส่งจดหมายมาไม่จ่าหน้าซอง ทำไมไม่จ่าลูกครูจะได้ดูด้วย เดี๋ยวแกล้งคนดูดีกว่าใน stream อ่ะ มันต้องตกใจแน่เลยประเด็นอ่ะตกใจแน่เลยคนดูอ่ะคนดูจ้องผมอ่ะ เฮ้ยไปปลุกพาหน้าตอนไหนวะก็ตอน stream น่าจะ stream วันพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะกว่าคลิปนี้จะลงก็พฤศจิกาพอดีน่าจะช่วงสัปดาห์เกิดผมอะ5 กันยาโอ้ยก็นู่นละคนดู ไกล47 นาทีกับการอัดนะฮะ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้หลงเข้ามาในเกมนี้ คิดถูกไหมคิดถูกแล้วนะฮะ ไปโครุ นี่สีเปลี่ยนอะ
あれあれ、見えますか見えますか？
เนี่ยเห็นเปล่า
プラナちゃん。
พาหน้าจัง
あれのことですか？
หมายถึงด้านเหรอครับรุ่นพี่
先輩先輩。
เดี๋ยว
あ、
โป๊ะ
待機中。
กำลังรอคำสั่งมีงานที่จัดได้เยอะแยะอยู่มากเลย
解決しなければならない作業が多数存在しています。
โอเคเจ้าของช่อง อันนี้พื้นที่ภารกิจมึงจะไปทำไม <laughs> เพชรก็ ตู้ฟูกะปีใหม่ผมขอผ่านนะครับ <laughs> ใครหมุนแล้วได้ฟูกะก็ยินดี
あれあれ、見えますか見えますか？プラナちゃん。プラナちゃん。
ขอหน้า จังเห็นไหมอ่ะเรื่องหลัก เราก็ยังจะเล่นต่อไป ก็คือยังเล่นไม่จบ ย้อนวันวานหนึ่ง ก็เล่นต่อสิครับรออะไรอ่ะ จะไปแคร์อะไรอ่ะ ก็เล่นต่อ ย้อนวันวานหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีสบายดีไหมพานะ ค่ะลูกพี่โอโรน่าคอยดูแลฉันอย่างดีเลยเงือนมชะตาเบอร์รี่อายอย ถึงลูกพี่จะยังหลับอยู่เหอะ เข้าใจตื่นได้แล้วค่ะลูกพี่คุณครูมาละ ไม่ใช่เวลามัวมานอนอู้อยู่นะ งาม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 ลูกพี่โอโรน่าถ้าไปตื่นขึ้นมาจะจิ้มแก้มแล้วนะ กูไม่จิ้มกูเขย่าตัวเอ้ยตื่น <laughs> อะไรกันเอ๊ะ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 สวัสดีจ้าอาโรนาเว้ยเช้า ตั้งแต่ตอนไหนกันอะ ไม่เช้าอ่ะเที่ยงแล้วรุ่นพี่ไม่นอนตื่นสายเลิกพื้นฐานนะ เดี๋ยวตอนรุ่นพี่ตัวดีได้เป็นอย่างแค่นี้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเริ่มการตื่นเช้าก่อนเลยจะเป็นตัวแบบอย่างไอ้ทีหลัง ทำไมไกลไปแบบนี้ไปได้ ลำบากแย่เลยพอนะไม่เป็นไรเริ่มชินกับตาต้องเริ่มพี่อาโรน่าแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะรู้สึกเหมือนกับเราโดนดุยังไงอยู่เลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าอยู่ภาคหน้าจังแล้วก็ขอแกสู้ดีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยแน่นอนเลยเห็นชอบจะได้ดูแล้วก็ดูครูด้วยคนนะคุณครูโอเคฝากเนื้อฝากตัวด้วยพาหน้าอาโรน่า ค่ะฝากเนื้อฝากตัวนะคุณครูเอนโทนี่สตูดิโอ <laughs> ค่ะคุณครู อาโรน่ายากฝากยากอย่างนึงคือแบบด้วยความที่แบบนางเป็นแบบเสียงใสๆน่ารักน่ารักตัวเล็กแค่นี้ตัวเล็กแค่นี้ เงี้ ถึงช่วงนี้รุ่นพี่อรุณาจะนอนเยอะมาก เรื่องนั้นเป็นเพราะว่ามีฉันอยู่ที่นี่ด้วย ตอนนี้เกาะเฮซิดีมเลยทำงานหนักมากเกิน เรื่องปกติ และฉันเข้าใจละที่นี่เอง ประธานองค์การนักเรียนก็อยู่ในสถานที่ที่หัวหายตัวไปได้สินะ อย่าบอกนะว่า คนที่ชอบแจกแฟ้มฟ้าของเรา กับรอยเลือดที่อยู่บนเบาะ ไม่อยู่ในโลกแห่งนี้เหมือนกันสินะ องค์การนักเรียน ไปอยู่ไหนเอ่ย ย้อนวันวานสอง ก็น่าจะเฉลยไอ้ย้อนวันวานสองนี่แหละคนดู ไม่เชื่อ หน้าผมออกจะไม่เชื่อ ย้อนวันวันสอง52 นาที 21 วิ 9:30 พื้นที่รกร้าง อ้าว ฟรานซิส อย่างนี้นี่เองเรื่องนี้จบลงไปเช่นนี้งั้นเหรอ น่าจะประกาศตัวเองว่าเป็นตัวละครหลักทำลายการคาดการณ์ของผมยังย้อนกลับไปสู่บริบทเริ่มต้นอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว หรือว่าสิ่งนั้นดูเหมือนจะเป็นจุดจบของเรื่องราวทั้งหมด แต่ไม่ใช่เช่นนั้นเลยเกิดการซ่อนเร้นเรื่องราวจากผมเลยเหรอผู้ชมมันอะ แต่ว่าอย่าได้คิดแต่ว่าแทรกซึมเรื่องราวและบริบทหลักเช่นนี้ได้ทำเสมอ เปล่าหรอกนะคุณครูเอ๋ย เรื่องราวยังคงดำเนินไปอยู่นะ ใช่ ถ้าพูดสิ่งนั้นแล้วคงจะเปรียบเสมือนว่าการเข้าสู่ภาคใหม่ใช่แล้วเรื่องราวนี้จะจบลงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ต่อไปใช่แล้วล่ะเพื่อการนั้นแล้วแกมบาเทียเองก็จะเป็นต้องการเปลี่ยนแปลงอะนะสหายเก่าที่ถูกผนึกถูกในประเทศและถูกลืมเลือนไปจากแกมบาเทียใช่ต้องไปหาคนผู้นั้น คอยดูเถอะสูทดำสิ่งที่นายทำไม่ได้ผมจะเป็นคนสานต่อให้จบเอง <laughs> ก็มาสิ สูทดำบอกกูวางมือค่ะ วางมืออ้าย กูบ่ไหวละอ้าย งำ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  ประมวลผลสำเร็จยืนยันสมมติฐาน การพิสูจน์สำเร็จ QD อย่าบอกนะว่า นั่นไง อย่างนี้นี่เองสินะตอนนี้เข้าใจละ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมรุ่นพี่ยาโรน่าถึงเป็นตัวตนที่แตกต่างจากฉันทั้งที่เป็นระบบ OS ARONA ของกล่อง HCD เหมือนกัน อย่าบอกนะว่าไอคนที่ชอบแจกแฟ้มฟ้ากระจาย แจกแฟ้มฟ้ากระจายแบบนี้อย่าบอกนะว่าคุณอยู่ที่นี่เองสินะ เพราะแบบนั้นถึงได้ไม่มีใครตามหาตนคุณพบเลยสิ คุณประธานองค์การนักเรียน นั่นไง ก็ว่าอยู่แจกแม่งแต่แฟ้มฟ้า ทานแฟ้มฟ้าเป็นของว่าง มึงหาสวนนี่แม่มึง เอาเพชรฟ้าครูมา100,000 <laughs> เอามานี่ เอามานี่ To be continued โปรดติดตามตอนต่อไป ยังไม่จบหรอกเหยียบทุกดอกแล้วพอเพื่อคิวทอส ก็เล่นผมไม่ยิงยาวมากเลยนะครับคนเอา54 นาที
ですから、
Next on Next on Game MS Studio
帰 りましょう。先生、先生。
เพราะงั้น
私たちの
กลับไปเถอะค่ะ
すべての愛がある場所へ。
คุณครู กลับไปยังที่ ที่มีความรักทั้งหมด ยกเลิกจ้ะ ตัวอย่างใน episode กระต่ายแห่งคามานบท2ปลดนานากามิริน มีการปงมีการปลด มีการปงมีการปลดปลดแล้วไงใครจะแคร์ เฮียกาเดรัน อือหือ อือหืออือหือ อือหือ ปุ้มอุ้ยเฮีย โอ้ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยบุราไค เรียมทุกดอกแล้วบอกเพื่อคีโวทอส ปลดนานากามิรินว่ะแล้วคายะมานั่งแทนอ๋อเหรอ แหมไม่อยากจะรัฐประหารไม่มีอะไรหรอกเรียบทุกดอกแล้วบอกเพื่อคีโวทอส ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ เคลียร์องค์สุดท้ายสำเร็จ ถือว่าจบแล้วครับเอ้ยถือว่าจบไวจังวะ กลับอย่างในเรื่องละตอนนี้มีอยู่3บทนะฮะที่เปิดนะฮะร่องรอยแห่งความฝันที่ทิ้งไว้ VR Rabbit แล้วก็ดังต้นอ่อนที่รอวันผีบานนะครับผมถ้า VR Rabbit เนี่ย ก็คือเนื้อเรื่องน่าจะต่อจากไอ้นี่เลยบท2นะฮะน่าจะต่อจากองค์สุดท้ายนะฮะแล้วก็เราจะมาเล่นผมจะเรียงอย่างนี้บท2กระต่ายแคบดอบท2คณะกรรมการแผนงานไอบิดอสบท3แล้วก็มาที่ บท5เฮียกาเดลัน ก็ถือว่าดี
あれ
งามพระราม50
見えますか？フラナちゃん。あれのことですか？
ปิดช่องหน่อยคนดู
待機中。
ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ
解決しなければならない
Blue Archive ในเรื่องหลักนะครับผมเราจะมา
作業が多数存在しています。
กระต่ายคาร์บอนบท2แล้วก็ ไปที่อบิดอสบท3แล้วก็ข้ามไป5เลยนะฮะเราจะมาดูกันว่าคายะกับลินเนี่ยใครจะชนะกว่ากันระหว่างตำแหน่งที่ได้มาจากการรักษาการกับตำแหน่งที่ได้มาจากการรัฐประหารนะฮะ เผด็จการกับประชาธิปไตยใครจะอยู่ก่อนอยู่หลังนะฮะอุ้ยพูดแล้วรู้สึกหนาวอ่ะ <laughs> ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมในทุกๆ EP นะครับผมรู้สึกว่าต้องไหนๆก็เล่นโอสุดท้ายจบแล้ว ก็มาพูดถึงความรู้สึกในการที่ผมมาอยู่ที่หลงเข้ามา ต้องเรียกว่าหลงดีกว่า ผมไม่รู้เลยว่าเข้ามาได้ไงที่จริงอ่ะผมพูดเลยตรงว่า บัวไคเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ผมจะทำส่งท้ายคลิปที่ยาวที่สุดคืออัด footage นานที่สุดคือ ผมอะเรียนอยู่หลายคนคงน่าจะรู้แหละว่าผมเรียนคณะอะไรอะไรยังไงผมแนะนำตัวไว้ในคุณอาร์มแล้วอ่ะงั้นก็ผมก็ถือว่าแนะนำตัวเป็นทางการละกันผมชื่อเล่นชื่อพัฒนะครับผมเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอันนั้นคือผมแนะนำตัวไปอย่างเต็มที่แล้วผมก็แนะนำตัวไปเมื่อกี้แล้วผมว่าผมชื่อพัฒนะครับเรียกผมว่าพัฒก็ได้ไม่เป็นไรหรอก หลายคนถ้าอินดี้หน่อยก็เรียกโทนี่สตาร์คเหมือนคุณกลับบ้านก็ได้ไม่เป็นไรครับผมก็ ยอมรับทุกชื่อนะฮะหลายคนก็ตั้งมาก็ไม่เป็นไรครับเรียกอะไรก็เรื่องของคุณครับผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็ตอนนั้นผมอยู่ปีหนึ่งตอนนั้นเวิร์กช็อปนะฮะก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะ ถ้างั้นอ่ะ ถ้าเอา footage แบบนั้นนะถ้าเล่นเรื่องอ่ะถ้าเอาแบบนานๆอ่ะมันไม่น่า work เว้ยผมก็เลยเลือกที่จะเฮ้ย World Killer 4มันไม่ค่อยมีคนดูแล้วว่ะ ก็เลยนึกเกมหนึ่งขึ้นมาได้บัวไคเอ้ยอยากจะโหลดเล่นว่ะทีแรกก็คุยกับน้องว่าเอ้ยอยากจะโหลดนะจะโหลดนะสุดท้ายก็โหลดจริงๆแล้วก็เล่นวันนั้นจริงๆ ก็คือตอนนั้นผมมา อีเวนต์เฮียตอนเร็วกันพอดีผมก็ติดตามช่องคุณอาร์ม ตอนเร็วกันพอดีเลยจำได้เลยคือเร็วกันพอดีตอนนั้นผมเวล25 26เพิ่งจะเคลียร์เนื้อเรื่องหลักไปได้3 EP มั้งตอนนั้นที่ผมติดตามคุณอาร์ม ผมเข้ามาในทีแรกก็คือยังไม่รู้หาเหวอะไรเลยนะฮะ จนกระทั่งผ่านมา3เดือน3เดือนกว่าๆมั้งน่าจะเข้าเดือนที่4แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องจบแล้วก็พูดความรู้สึกว่าที่จริงอ่ะ ตัวผมอ่ะตอนขึ้นม.6 อ่ะจะเข้าครุศาสตร์อุตสาหกรรม ก็เลยเลือกมาเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็ซึ่งก็คืออยากสานฝันตัวเองด้วยความที่ว่าเราอยากเป็นวิศวกร แล้วก็ต้องขอบคุณนะบัวไคขอบคุณนะอรุณาขอบคุณนะพาน่าที่ได้สานฝันอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือการเป็นคุณครูนี่แหละใจผมอยากเป็นครูมากก็ถือว่าเป็นการพูดความในใจแล้วกันว่าเล่นมา4เดือนก็รู้สึกผูกพันกับเกมนี้มาก ไหนๆก็จะเล่นจบแล้วไหนๆก็เหลือแค่ไม่เหลืออีก3บทสุดท้ายที่ยังไม่ได้เคลียร์นะฮะเราก็จะมาเคลียร์กัน โปรเจกต์นี้ยังต้องสู้ต่อแล้วก็จะทำบลูไคตอนเดียวจบด้วยแบบมัวแบบสรุปนะตอนเดียวจบถ้าทำตอนเดียวจบกูตายแน่นอนจากที่คำนวณมาอย่างน้อยนะคุณต้องดูคลิปผมอะวันหนึ่งโดยประมาณ footage ตอนนี้เนี่ยคือชั่วโมงหนึ่งแล้วนะชั่วโมง1นาทีนะฮะสำหรับเนื้อเรื่ององค์สุดท้ายตอนที่ยังเหลืออยู่ในที่จะยังจะไอปฏิบัติการพิเศษภาค ไอชี้ชะตาเพนาพาเทสอีกนะครับผมก็ มา รู้สึกดีใจนะฮะ หลงเข้ามาก็คุ้มไหมก็คุ้มนะก็คือได้รู้จักเรื่องของ commu ก็ community ของเกมนี้ต้องบอกตามตรงว่าเป็น community เฮฮามากนะฮะ มีมเยอะจริงประเด็นอ่ะแต่ละคนอ่ะ นี่นะฮะ บัตรเพนาพาเทสนั่นเองมาแล้วนะฮะนี่ไงผมก็ยังจะเก็บไว้นะฮะ และบัตรจะหายไปนะฮะบัตรประจำตัวผู้ใหญ่ของเพดานประเทศมีอย่างหนึ่งใบ ผมก็จะเก็บไว้นะฮะ ถือว่าเป็นความทรงจำ เพชรฉุกเฉิน <laughs> ก็ตั้งหน้าปกโครูปเหมือนเดิมแหละนะฮะ
雨
ไม่หมุนกาชา
の降ったらこれで。
ถ้าฝนตกก็ใช้เจ้านี่ อยากรู้จังอ่ะ กาชาใครคนเปิด ขอสักโลนึงอ่ะขอสักโลขอสักโล อยากรู้อยากรู้อยากรู้เฉยๆอ่ะ120เปิดตู้ฟูกะปีใหม่ดีกว่า อยากรู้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 ว่าใครเป็นคนหมุน ไม่รู้อ่ะใครอ่ะ พาหน้าป่ะเอ้ยไม่ทันอ่ะ <laughs> นิ้วกลาง แฟฟ้ากระจายก็ว่าอยู่ใคร รักจริงๆนะรัก
こっちの言葉の方が
รักครูจริงๆ
より自然かもです。はじめまして。
เปิดเพิ่มอีกรอบดิ ดูดิใครเป็นคนหมุนวะแป๊บนึงนะ พาหน้าวะ โอเคอโยน่า ไม่ทันไม่ทันนึกว่าพาหน้านึกว่าพาหน้า นึกว่าพาหน้านึกว่าพาหน้า
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เพชรเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลืออยู่ประมาณ1,900นะ จริงด้วย1,099ฟูกาไม่ออกเลย <laughs> ตัวนี้ขอข้ามแล้วกันคนดูขออภัยด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้อ่ะเก็บ quest แล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ เล่นถึงโอสุดท้ายสักที <laughs> เล่นผมซึมไปเลย สอบประมวล
あっさりと終えられましたね。
เรือของอุสนาวิคิมหนึ่งน่า
さすがです。
มันคืออะไรอะแบบดูมันคืออะไรอะเรืออุสนาวิคิม นี่คืออะไรอะเรืออุสนาวิคิม หน้าเริ่มเกม นี่อันนี้หน้าเริ่มเกมผมนะฮะ อ๋อหน้าเริ่มเกมผมก็จะใช้4เหมือนเดิมมาแหละเอ๊ะเรืออุสนาวิคิมคืออะไรวะแป๊บนึงนะไปดูก่อน เรืออุสนาวิคิมเหรอแป๊บนึงนะ top secret 4 วัน ไม่มีอ่ะ เรืออุสนาวิคิมเหรอ อะไรวะแป๊บนึงนะสลับดิ ไม่รู้ว่าอย่าพึ่งนะโครุแป๊บนึง ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริง หมุดติ๊กเกอร์เหรอหรือว่าอะไรหรือว่ายังไงไม่มีอ่ะ เรืออุนาพิคิมตรงไหนอ่ะ เรืออุนาพิคิมเหรอ
雨が降ったらこれで。
ถ้าฝนตกก็ใช้เจ้านี่ซะ อุนาพิคิมเหรอไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
逆に。
ใครรู้บอกผมด้วยนะผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงก็ดูขอโทษด้วย ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบัวไข่โอเคไหนๆก็เลยเวลามาละไป สวัสดีลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม